เอ้าแล้วที่เป็นรูปไข่หายไปไหนอะ ปึ๊บเป็นบล็อกสิ View Dragon Box นี่อันนี้ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะวันนี้เรามาที่ Heroic Race นะคะของ Dragon City กันเถอะ มีประกาศมาแล้วค่ะว่าตัวใหม่นะคะเป็นตัวอะไรวันนี้เราจะมาสปอยกันนะคะก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึง High Cavernous Heroic Race Guide นะคะในเว็บ Ditlab เนี่ยเป็นตัวยังไงแล้วก็ธาตุเป็นยังไงกันบ้างนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเค อีเวนต์นี้นะคะเขาก็บอกเรียบร้อยนะคะเหลือเวลาอีก10วันกับอีก21ชั่วโมง42นาทีอีก30วินะคะอันนี้ก็คือเป็นอีเวนท์ที่จะมาในเดือนนี้สำหรับอีเวนต์แข่งรถที่เรารอคอยนะคะหรือว่า Heroic Race นั่นเองสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์หลักๆของ Dragon City เนาะมันจะมีมังกร H ที่เป็นมังกร High Level นะคะให้เราเก็บในอีเวนต์นี้เนาะส่วนตัวเก่าๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเก็บได้จากกล่องสีดำ H Shade ที่สายเคยลงคลิปไว้เนาะหรือว่าตัวใหม่ๆตัวเก่าๆก็เก็บจากกล่องนั้นแล้วก็อีเวนต์ต่างๆมันก็จะมีผลัดกันแจกหรือว่าจะมีให้ซื้อด้วยเพชรนะคะซึ่งจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ๆเนี่ยจะเป็นตัวที่ เก็บได้ ในอีเวนต์แต่ละเดือนละกันอันนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดนะคะอันนี้ก็อธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่น Dragon City แล้วก็อีเวนต์นี้มันคืออะไรอะเนาะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ที่หมู่เราชาว เขาเรียกอะไรนะ Master Dragon Master นะคะรอคอยนั่นเองเพื่อที่จะเก็บดูว่า ท่านี้เป็นยังไงละกัน อีเวนต์นะคะอันนี้จะเริ่มวันที่16กันยาเป็นวันพฤหัสนะคะซึ่งเวลาไทยก็คิดเป็นเวลา5โมง 5 PM นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตะกี้ก็แวบๆแล้วนะคะชื่อ ตัวนี้ชื่อ High Cavernous Dragon นะคะแล้วก็มีตัวรองมาก็จะเป็นธาตุ L เนาะอันนี้ชื่อ Moon Shade แล้วก็ E ก็จะเป็น Fuel แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Very Rare นะคะเป็น Explorer นะคะธีมก็น่าจะเป็นธีมแบบ อารมณ์แบบCavernous ที่แปลว่าอะไรอะ ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยหาความหมายแล้วกันน่าจะเป็นธีมแบบ ค้นหา something บางอย่างในป่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะมันมี Explorer อยู่อันนี้ก็เดาธีมแล้วกันเนาะไม่แน่ใจนะคะว่าอีเวนต์นี้จะมาในธีมไหนแต่ว่าเราดูแล้วก็คือธาตุมังกรในรอบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรากดไปที่ High Cavernous ออกเสียงถูกไหมก็น่าจะใช่นะ High Cavernous Dragon นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบมังกร ที่ เอ๊ะทำไมมันกดแล้วเป็นแบบนี้ล่ะ แบ็กกลับไปแป๊บหนึ่ง ดูอันนี้กันดีกว่าตะกี้กดไปแล้วเฉยๆอ่ะ เอ้าแล้วที่เป็นรูปไข่หายไปไหนอ่ะ ปึ๊บเป็น box สิ view Dragon Box นี่อันนี้เป็นอันนี้ดีกว่านะคะ ก็ตะกี้เป็นการ์ดเนาะเรามาดูกันว่าตัวใหญ่หน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ มันมีแค่3เลเวลให้เราดูก็คือตั้งแต่ไข่ นะคะ จนถึงตัวเล็กแล้วก็ตัวโตอย่างนี้นะคะ ส่วนธาตุเนี่ยทรายมองว่าเฉยๆแล้วกัน เพราะว่าธาตุหน้านะคะ แน่นอนสำหรับธาตุ Terra เนี่ยทรายไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แล้วยิ่งเป็นธาตุหน้าอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ธาตุดินอะไรตีนะ นี่จำไม่ได้นะว่าอะไรตีที่แบบตี critical ธาตุดินได้ แต่ว่าสำหรับทรายก็คือมี Terra ปุ๊บก็เฉยๆ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า ตัวเนี้ยเอาตัวธาตุ pure นะคะ มาแซม ตัว Terra ที่เรารู้สึกเฉยๆแล้วกัน แล้วก็พยายามมี Dark เพื่อให้เราเอาไว้ตี Light นะคะ เพราะว่า Light กับ Dark เนี่ยจะชอบเจอบ่อยในหลายๆตัวที่เขาชอบเอามาตีกันในลีกเนาะ ส่วนน้ำแข็งเนี่ยก็ชนะ War ซึ่งส่วนใหญ่ฝั่งตรงข้ามมันก็มี War ก็มีนะคะ ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่า pure ก็เอาเหมือนมาเสริมแหละ pure กับ Dark นะทรายมองว่า2อันเนี้ย โอเค แต่ว่า รวมๆก็ยังไม่ได้ว้าวนะคะสำหรับ Heroic Race รอบที่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกมังกรที่เกิดขึ้นมามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ธาตุมันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรธาตุมันไม่ค่อยแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเรา จะเก็บอะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย อันนี้ทรายไม่คิดว่าทรายจะเก็บถ้าคนวิ่งน้อยนะคะอันนี้ก็ให้เทคนิคเหมือนที่ทรายบอกทรายก็จะเล่นท่านี้ก็คือถ้าเกิดมันน่าสนใจจริงก็จะพยายามวิ่งแข่งแหละ แต่ถ้ามันอย่างเงี้ยทรายจะไม่วิ่ง ยกเว้นว่ามีคนที่เขาไม่ค่อยวิ่งแล้วกัน ในแลบที่เล่นอยู่นะคะ ในรอบที่เล่นเนี่ยคู่แข่งไม่วิ่งทรายจะมาวิ่งเพื่อเก็บเป็นคอลเลกชันนะคะ ก็หลักๆทรายก็จะใช้เกณฑ์ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็น rank ของมังกรที่เกิดขึ้นเนาะ damage 7,200อะไรเงี้ย รายละเอียดก็อยู่ที่ดิสเล็บนะคะ อันนี้ก็เป็นเว็บเดิมเนาะที่เราเคย อธิบายไป ส่วน D-list เนี่ยไม่ค่อยขึ้นข้อมูลใหม่ให้และทรายก็เลยใช้ D-list แทนนะคะ เป็นมังกรที่ผสมไม่ได้นะคะ H เนี่ยต้องเก็บ จากอีเวนต์อย่างเดียว โดยตัวใหม่ๆต้องเก็บอีเวนต์ Heroic Race ที่เป็นรอบต่อๆไปแบบรอบนี้รอบต่อไปของแต่ละเดือนนะคะ ตัวเก่าๆก็อย่างที่บอกก็อีเวนต์หลังๆเขาพยายามแจกนะ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเก็บ H ไม่ได้อะมันไม่ค่อยมีอีเวนต์มาให้เราเก็บย้อนหลังด้วย อันนี้เขาพยายามจะกระจายให้ทุกคนได้ H แหละ ก็เลยแบบยุคหลังๆก็จะเก็บ H ตัวที่แบบผ่านไปแล้วง่ายหน่อยนะคะ บางทีก็มีให้เราซื้อเพชรด้วยเป็นรอบๆแบบขึ้นเป็นโฆษณามาว่าเราสามารถใช้เพชรซื้อแต่ว่าบางทีก็ต้องสุ่มเพื่อที่จะ ได้ตัวนั้นไปอะไรอย่างนี้เนาะหรืออีเวนต์ล่าสุดนะคะที่ทรายลงคลิปไปคือการอัญเชิญไม่อั้นมันจะมีอีเวนต์เนี้ยที่วนมาแบบนานๆที่สัก 3-4 เดือนทีเงี้ยอัญเชิญไม่อั้นมันจะมีอัญเชิญไม่อั้นกับการเพิ่มดาวไม่อั้นนะคะซึ่งเพิ่มดาวไม่อั้นเนี่ย มาบ่อยกว่าเดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้เนาะพวกอัญเชิญไม่อั้น summon ไม่อั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเราจะใช้ Joker Orb ที่เราสะสมไว้เนี่ยสามารถที่จะมาอัญเชิญมังกร H ที่เรามีชิ้นส่วน orb ตั้งต้นได้นะคะใช้ Joker Orb แบบ 99 อันต่อ ออฟ1อันก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้สัดส่วนที่1 1อะไรนะ80 80/20 เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดไปดูที่คลิปที่ทรายจะแปะให้แล้วกันนะคะ พวกอัญเชิญอะไรอย่างนี้ อันนี้ ถามว่าถ้าจะเก็บ ด้วยเหตุผลอะไรสำหรับทรายจะเก็บด้วยเหตุผลที่ว่าน้องสีสวย เพราะว่ามันมีสีฟ้าชมพูแล้วก็เหลืองอมส้มนะคะ ซึ่งการดีไซน์เขาเนี่ยคือสีมันลงตัวมาก แค่สีอย่างเดียวเลยอันนี้ <laughs> คือแบบหาเหตุผลที่จะเก็บแล้วก็คือ ธาตุไม่ใช่แหละ ตัดไปหนึ่งคือสีสวยอย่างเดียวนะคะ ต่อไป Moonshade ค่ะ ตัวรองลงมาที่จะได้เป็นตัวที่2นะคะสำหรับคนที่ชนะหรือจริงๆก็คือวิ่งยังไงก็ลำดับที่เท่าไหร่มันก็จะมีบอกอะว่าถ้าไม่ได้ที่1ยังไง3ตัวหลังก็ได้อยู่ดีนะคะ แต่ต้องวิ่งให้ครบเท่าไหร่นะ5รอบนะคะ อย่าลืมวิ่งให้ครบ5รอบได้ที่1ก็ต้องวิ่งให้ครบ5รอบไม่งั้นอดรับรางวัลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทรายย้ำในทุกคลิปเลย ไม่อยากให้พลาดมังกรกันนะคะ เพราะว่าบางทีก็น่าเสียดาย เพราะทรายเคยพลาดมาแล้วในช่วงยุคแรกๆที่เล่นเลยตอนนั้น Heroic Race น่าจะเกิดขึ้นในปีประมาณปี 2016 นะคะ ประมาณปลายๆปี ใช่ทรายเล่นช่วงนั้นแหละ ตอนนั้นยังไม่รู้ก็เลยพลาดมังกรไปสักตัว2ตัวในเดือนนั้นนะคะแบบช่วงนั้นอะไรเงี้ย ต่อไป Moonshade Dragon นะคะ ก็เรียกว่าธาตุมันน่าสนใจมากกว่าตะกี้ต้องเยอะนะ อันนี้ก็คือธาตุหน้าเป็น Dark ซึ่งน่าสนใจมากตรงที่ Primal กับ War มันอยู่ในนี้ด้วย แต่ไม่ใช่ธงหน้าเนาะ แต่เป็นส่วนผสมของ ตัวมังกรถือว่าดีเลย แล้วก็มี Electric นะคะ ซึ่งเป็นธาตุเสริม ดีนะตัวเนี้ยธาตุใช้ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ น้องก็ คล้ายๆตัวโปเกมอนที่เป็นเต่าอะ ชื่ออะไรนะคาเมกเหมือนแบบตัวที่เป็นเต่าแล้วมีปืนอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั่วไปนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ เราก็จะไม่พูดถึงกันละกัน เพราะว่าเดี๋ยวไปอ่านกันที่เว็บนี้ได้นะคะ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นตัว level E นะคะ ที่รองมาจาก L Fuel Dragon ค่ะ ธาตุหน้าดีมากเลย ก็คือเป็น Primal นะคะ แต่ว่ามีธาตุที่ 3 อันหลังเนี่ยก็เฉยๆ ก็คือมี Flame Terra แล้วก็ Sea ซึ่งเป็นธาตุที่ก็ไม่ได้แย่ แต่เขาก็มาธีมแบบ Fuel ก็คือการแบบพวกเชื้อเพลิงถูกป่ะ มันก็เลยจะแบบเป็นการเติมน้ำมัน ซึ่งน้ำมันมีอะไร มีส่วนผสมของไฟ ดินก็ต้องขุดลงไปเพื่อหาน้ำมัน นี่เห็นไหม คือแบบมันมีอะไรที่สนุกสนุกลองเดาธาตุกันเล่นว่าทำไม แล้วก็ ทำไมถึงเป็น Primal ก็แนวไดโนเสาร์อ่ะ ก็คงอยากจะตั้งให้เป็นธีมไดโนเสาร์แล้วมั้ง เพราะว่า Primal อ่ะ มังกรมันจะออกแนวไดโนเสาร์เนาะ แบบการดีไซน์เห็นปะมันเป็นตัวคอยาวนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยไม่แน่ใจเอามาเป็นสีของตัวนี้หรือเปล่า เนี่ยดูถ้าสังเกตจริงๆอ่ะ สีมันจะแบบครบเลยนะอยู่ในนี้ แต่ว่ายกเว้นสีเขียวไม่ใช่ nature นะคะ อ่ะพามา ดู story เล่นๆ ลองเดาก็ได้นะ เวลาที่เราดูมังกรใจว่ามันสนุกดีกับการที่เราพวกเดาธาตุเดาความเป็นมาของมังกร จริงๆมันมี description หรือว่ารายละเอียดนะคะว่ามังกรตัวนี้มันคืออะไรมีเรื่องเล่ามี story ของมันนะคะ มันก็ เขาก็ตั้งมาด้วยเหตุผลอะไร เพราะคนดีไซน์อ่ะเขาจะมีอยู่แล้วว่า concept character ของมังกรอ่ะมันจะแบบออกมาแนวไหนชื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็ ถ้าความสนุกสำหรับที่ไซเล่นไซจะชอบเดา story ของตัวมังกรนั้นด้วยอะว่าทำไมถึงชื่อนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อุ้ยธาตุอย่างนี้ดีไซน์อย่างนี้ยังไงอันนี้ลองแบบเล่น แล้วก็ มองตรงนี้ก็สนุกเหมือนกัน ก็จะพยายามมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอะเนาะก็ถ้าคลิปที่ผ่านมาถ้าแบบเอ๊ะอ๋ออันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยอันนี้ธีมอย่างนี้เท่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น ตัว Explorer Dragon นะคะ เป็น Very Rare ค่ะ3ธาตุก็คือธาตุ Terra Sea แล้วก็ Nature ซึ่งอันเนี้ย แบบสีมันอยู่ในนี้หมดเลยอะสีน้ำตาลก็ ตัวมัน แล้วก็สี ฟ้าก็เป็นตัวผ้าพันคอ แล้วก็สีเขียวก็คือตัวนี้ เป็นมังกรนักสำรวจนะคะ Explorer คือนักสำรวจเห็นป่ะว่าจะมีเหมือนเดินป่าได้ ใส่หมวกใส่อะไรอย่างงี้เนาะเหมือนแบบในหนัง จบแล้วค่ะสำหรับมังกรใน Heroic Race รอบนี้นะคะ ก็อย่าลืมรอในวันพฤหัสที่ 16 เดือนนี้นะคะ กันยาก็กลางเดือนเลย อีกกี่วันเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ที่ทรายอัดวันที่ 5 นะคะ ก็อีกไม่นาน 10 กว่าวันนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราก็ มาเจอกันอีกทีตอนที่เริ่มอีเวนต์นั้นนะคะสำหรับ Heroic Race นะคะ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เสียใจจังธาตุแบบน้อยมากที่แบบ เขาเรียกอะไรธาตุมันไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าไหร่เลยในยุคหลังๆนะ เสียใจตรงนี้แหละแบบ อยากได้แบบตัวที่มันเด็ดๆ แล้วรู้สึกว่าอยากกลับมาวิ่งอีกครั้งอะเพราะทรายไม่ค่อยวิ่งแล้ว มันเหมือนแบบถ้าคนวิ่งแล้วก็รู้สึกแย่งมังกรที่ธาตุเฉยๆทรายว่ามันเปลืองเวลา สำหรับตัวนี้ทรายก็รู้สึกอย่างนั้น แต่ถ้าคนไม่วิ่ง เดี๋ยวจะมาเล่นแต่อย่างน้อยทรายจะวิ่งให้ถึงรอบ2นะคะ เพราะว่ารอบ2แจกเพชร 20 เม็ดทุกคนสายเก็บเพชร 20 เม็ดไปเก็บเลย โอเค ประมาณนี้เลย จบแล้ว วันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้